TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากนะครับผมคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะผมคุณจาจิรายุนะผมและสุดท้ายคุณจามิกรนะครับที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Battle วันนี้เนาะ
อืม
นะครับคลิปที่แล้วเราทำอะไรนะเราTD เปิด2กล่องเดียว
กล่องเดียว
ฝั่งละกล่องแล้วตีกันวันนี้ก็คือรวมเป็น2กล่องแล้วนะครับแล้วจริงๆมันเปลี่ยนอะไรไม่เยอะหรอก3ใบ นะครับผมนะก็อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่า preset จากเราแล้วกันว่าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะมี deck profile ของ TD ด้วยสำหรับน้องๆที่ยังไม่เปิด CP หรือว่ารอ BT อะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะจัดประมาณนี้ไปก่อนแต่ว่าคลิป Battle อันนี้จะมาก่อน deck profile นะครับคือจริงๆกูถ่ายไปแล้วเว้ยคลิปมีปัญหายังไม่ได้ถ่ายใหม่จบ โอเคมาหาผู้เริ่มเล่นก่อนเลย6
หกว่ะ
โอเคเท่ากัน ถอยไหม6ว่าเต๋าถ่วงว่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเค Kagero เริ่มก่อนนะครับ1 2 3 4 5เปลี่ยน ใบหนึ่ง นะอันนี้เราก็ใส่ของที่แบบอะไรทำให้มัน TD มันฟูอะเนาะ
อืม
จริงๆมันก็คือสิ่งที่มันควรจะเป็นใน TD ญี่ปุ่น
อืม
ไม่เว้ยแต่มันก็จริงๆอ่ะมันจะมีข้อเสียเว้ยพวกอย่างรอยย่อพวก Night Squall มันก็จะ
อืม
ไม่ได้เต็ม4อ่ะถ้าจำไม่ผิดจะมีแค่3มั้ง Night Squall ถามว่าดีไหมก็ดี โอเคเริ่มเลยแล้วกัน
เอาเลยเอาเลย
turn จั่วครับ ride ส่วนจบ
เอสซิ
เฮ้ยเอาต้นเกมเลยวะ มีอะไรบ้างเนี่ยมีเกรด3โอ้ไม่มีบัตเตอร์เบดด้วย
บวกขีไม่ได้อะ
ว้าว
ว้า
ว้าว ถ้าเห็นกล้องนี้มันชัดก็ไม่ต้องสงสัยนะครับกล้องถ่ายประจำแบตหมด <laughs> ลืมปิดเน็ต
เอาแล้วไอ้กล้องนี้ถ่ายไปอ่ะ
นะ
ไม่เอากล้องนี้ถ่ายอ่ะ
มันมือถือใช้งานหลักไง
อืม
เดี๋ยวมันมีปัญหาแค่นี้อ่ะ assist แบบใหม่เมื่อกี้เราลืมพูดกันไปเนาะ มันไม่มี G zone แล้วมันก็เลย move มือแค่2ใบนะครับอย่างเดียว
ไปจุ
โอเค
ตี
เข้าเลย เฮ้ยมาว่ะ
มามามา
มาว่ะร่างอวตารของฉันก็ ไม่ได้ยินคำนี้นานนะ ร่างอวตารฉัน นี่ เนฮันเลน
เอ้ย
นี่มาแบบสคริปต์อะสคริปต์ในหนังอะ
สคริปต์ไปหน่อย
มา ตีหมื่นครับ
เข้าเลย
อ่ะตีหมื่นครับ
โอ้โหกันไม่ได้เอาเลย
การเกินเกรดได้นะ
เออรู้แล้วแต่กันไม่ได้
คีพลังกูบอกแล้วไม่เชื่อกู
เจ๊ง
เจ๋งโดนไปแล้ว3เดม <laughs> อันนั้นเล่นเลย ลงมามันยิงกูแน่เลย
จะไปเหลือ
บัตเตอร์เบดพร้อมแล้วอ่ะ
ไม่เหลือ
counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ retire แถวหน้าใบหนึ่ง skill ของบัสเตอร์เบดยังไงล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ตอนนี้ยังไม่บวกนะ
อืม
เลียไม่ถึง เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยถมสนามอ่ะ คือเอา2ทีกูจะเอาให้ได้อ่ะ
สองคี 15,000
15,000 15,000ได้มามันจะทิกมันจะเป็น25,000
แน่นอน
มิดครับ30,000
15,000
ปล่อยสักทิกที่ลูกไม่มี
15,000
15,000อีกรอบหนึ่ง15,000
อืมไปละ
stand ดอก เคครับ ไหลออกมาล่างอวตารของฉัน เอาโคดิโอเวอร์ลอด <laughs> มาอยู่ใต้เลยลูก <laughs> อยู่ใต้ playmat เฉยเลย
เอ้ย
จะเล่นไม่ได้เหรอนะ ลงครับในฮันเลน skill counter blast หนึ่งยิงหลัง บวก5,000โอเค อ่ะ อันนี้บอกว่าไงวะ โอเคอ่ะตัวนี้ โอเค skill soul blast หนึ่ง บวก10,000ครับ
อืม
โอเค อ่ะตีเลยอันนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear guard 3ใบหรือน้อยกว่าบวก5,000 15,000
เท่ากันปะ
เท่ากัน
เท่ากัน อืม
โอเค อ่ะ van ตีครับ 33,000
เข้าเลย
เช็ค1ไม่มีอะไรเช็ค2ฮิวไม่ได้พลังให้เนฮันเลนอีก10,000
อืม
โอเค skill Overlord ครับ counter blast หนึ่ง ทิ้งมือ2ครับเมื่อตีฮิต1เอ้ยเฮียไม่ใช่นี้สิ1 2ครับ
เออ
อ่ะ van ลุก ตีอีกทีหนึ่งครับ 33,000
อ่ะเข้าเลย
เช็ค ไม่มีอะไร
<laughs> ไม่มีทิกด้วย
มี trig ด้วย ซัดไปครับ 25,000
โอ้ตายเด็กอย่างงี้ไป
จบเร็วด้วย โอเค
กันไม่ได้
ก็ คือหลายๆคนจะมองว่าเอ้ยเกมมันเร็วก็คือเกมมันเร็วจริงๆ
อืม
มันไม่แบบอะไรมากนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรนะ assist ไป
แอซิดไป
นะครับนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้จริงๆถามว่าพี่มันจบเร็วไปไหมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมี TD ให้ดู <laughs> ก็เดี๋ยวจะมีเป็นแมตช์ อันนี้น่าจะเป็นแมตช์แรกนะอันนี้เป็นแมตช์แรกนะครับ
อืม
แล้วก็แมตช์2แมตช์3เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งถ้ามันเสมอก็คงจะมี rematch อีกทีหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดใหม่ก็ถือว่าเล่นง่ายมินิมอลมากนะครับนะก็อย่างเช่นเคยครับ ชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะจ๊ะ อยู่ข้างล่างหรือข้างๆนี่แหละนะครับนะกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราคลิปของเรา Battle มา V มาปุ๊บ ได้ดูเลยแวนซีโร่ก็ยังมีให้ดูนะครับผมนะแล้วก็ใครอยากหนุนเราผมเพียงเดือน 35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ ใครอยากได้ TD อย่างนี้ไปเล่นกันนะครับ หรือว่าใครอยากสั่ง CP ก็สั่งได้ที่เพจ TRAP Shop ครับ ลิงก์ใน description ข้างล่างเลยนะผมฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ